เนินพาโนยังไม่ถึงเหรอ ไหนบอก1 กิโล
เอาผิดทางเหรอ
ไปหัวหมวกค่ะแล้วที่นี่ที่ไหนคะสบายสบายไม่มีใครบ่นเลยเงียบมาก
วันนี้เราออกเดินทางกับเพื่อนที่ไม่เคยเดินป่ามาก่อนเลย เขาบอกอยากลอง ดูเหมือนกลับมาแล้วติดใจซะด้วย ส่วนเรามาสำรวจไว้ก่อน
พร้อมไหมคะ
เผื่อครั้งหน้าจะพาพี่จีนมาด้วย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน หุบเขาตีนไก่ค่ะ
เกือบละเกือบละเกือบละ
น้ำตกอ่าง
ไปแล้วค่ะไม่รู้จะได้ถ่ายถึงตอนไหนนะคะถ้าเหนื่อย <laughs> จะพยายามถ่ายให้ได้เยอะที่สุด ทางขึ้นนะคะ ไป
มาถึงตรงนี้ต้องขอบอกว่าอย่าลืมดูป้ายบอกทางดีๆนะ
เริ่มแล้วหอบแล้ว
เอาผิดทางเหรอ
ผิดเหรอคะ อ๋อเห็นตรงนั้นมันเป็นบ้านคนหมดเลยก็เลยคิดว่าเราจะ
มาเขาถามว่าเราไปไหน
ไปหัวหมวกค่ะ ฮะ ทางนู้นคือทางไหนคะ
ไม่ได้ฟัง
เอ้า แล้วที่นี่ที่ไหนคะ
บ้านคน
ผมไม่จะไปเขาก็จริง <laughs> ผมไม่รู้ไปทางไหนแต่ว่า
เอาเหรอไปผิด เอาเหรอ
บอกว่ามันจะมีแยก
ใช่ใช่ใช่แยกเลี้ยวซ้ายนั่นแหละครับใช่ครับ
ตั้งนานแล้วเหรอคะ
นานแล้ว
ชอบจังเลย
ตลาด โอเคเยี่ยม
สนุกจังเลย
<laughs> มันจะ
ข้อมูลอะไรก็ได้เลยด้วยนะ
ฉันก็ถ่ายวิดีโอรีวิวจ้ะ เราไม่ไปเขากระทิงไงเราเขาที่เราไว้สุดท้ายก่อนแบบว่า ปรากฏว่าเราได้ไปแต่หัวหมวกวันนี้ <laughs> เดินหลงอยู่นั่นน่ะ เรากำลัง กลับ <laughs> ไปทางแยกที่เราเดินเลยมาแบบสัก ไกลแล้วเนี่ยสักระยะแล้วอะ เราลืมเลี้ยวเราจะไป เขาหัวหมวกแต่ว่าเราเดินไปทางเขากระทิง ถ้าไม่เห็นป้ายอะ
ถ้าเขาไม่เห็นมีป้ายเลย
เห็นเห็นกูเห็นเห็นเห็นกูเห็น
เอ้า แล้วทำไมไม่บอก ขอดูหน้าอีกคนเห็นป้ายแล้วไม่บอกเพื่อนดิ
ก็เดินตามผู้นำนึกว่าผู้นำมันรู้ทางก็เลยเดินตามมา
แกก็ทักท้วงหน่อย <laughs> ด่าดีกว่าอันนี้ด่าได้นะเอาจริง เห็นป้ายแล้วไม่บอก
มั่นใจในตัวเพื่อน
นี่ก็เดินคุยมาไม่ได้ดูป้ายเลยไอ้เห็นป้ายไม่บอกอ่ะให้พวกมันไปแล้วกันแล้วแกคิดว่าพวกเราจะไปไหน
แล้วพี่เขาเรียกเหมือน
เดินตามอย่างเดียวเลย
พี่เขาเรียกเหมือนแบบว่า
ก็เหมือนที่เขาตามเรามา
ไม่เหมือนเราอยู่ในภวังค์อะไรสักอย่างแล้วพอพี่เขาเรียกแล้วเราได้สติว่าแบบแล้วเราจะไปไหนวะ
วอร์ม
แต่ตั้งแต่เดินผิดเดินถูกกันมาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่รถแล้วนะ
ไม่ พรุ่งนี้ของจริง
หมายพรุ่งนี้ก็หลงอีกคอยดูดิแต่เขาบอกว่าไอบีแอนเทลอ่ะป้ายชัดเจนเว้ย
ว่าเราไปมุ่งว่าเราจะไปสนามอะไรนั่นปะ
ไม่เราจะไปเขาหัวหมวกนี่แหละ
ไม่ตอนแรกตอนที่แบบว่าลืมไปว่าเรา
ท้อแท้ ท้อแท้กับเอเนี่ยไม่ได้ท้อแท้กับอะไรนะท้อแท้กับเอ
ไปถึงป้อมแม่งบอกว่าไม่มีที่จอดรถ
ถ้ามันไม่บอกว่ามันเห็นป้ายนะจะรู้สึกดีกว่านี้บอกเห็นป้ายเฮ้ย
แค่เริ่มก็สนุกละ
แยกไหนเอ
ลงไปเลยอ่ะ
<laughs> ตั้งแต่เริ่มมาหน้าห้องน้ำอะไรเนี่ย
ว่าที่เดินมาก็คือเนินเนี้ยสูงสุด <laughs> ที่เราไม่จำเป็นต้องขึ้นนะ
เออ แกที่เดินขึ้นไปอ่ะ มันมีป้ายทางตันแต่เราก็ยังจะเดินขึ้นไป เขาหัวหมวกแล้วเราไปไหนนู่นเราไปไหนไกลมากค่ะ อันนี้คือทางที่ถูกที่ควรนะคะ จากว่าจะเดิน6 โมง ตอนนี้กี่โมง ประตูสู่ เขาหัวหมวก จริงๆป้ายมันก็ไม่ได้เล็กเนาะ หมายถึงป้ายที่บอกทางอะ ทำไมเราไม่เห็นวะ
50 เมตรแรก ยังค่ะ ยังไม่สลด
นี่เพิ่งเริ่มนะยังไม่ถึง100 เมตรเลย มันจะเป็น ก้อนหิน เจอคนญี่ปุ่นค่ะ วิ่งแซงเราไปแล้วค่ะ เมื่อกี้มันเลยอ่านป้ายภาษาไทยไม่ออก อีกคนญี่ปุ่น
อ๋อ
เดินตามเจ้าถิ่นอะ
อยู่ๆก็มาร่วม อยู่ก็มาร่วมกลุ่มกันเฉย
ไม่กล้าเถียงอะ
ไม่ได้รวมกลุ่มเหนื่อย อู้ เดี๋ยวมากับพี่จีนวันศุกร์คืออะไรอะ
เปลี่ยนใจแล้วพี่จีน
ก่อนนะ แต่ถ้าขึ้นไปถึงแล้วสวยคือโอเค สวยมาก ทางที่ขึ้นเมื่อกี้มีแค่ตรงนั้นที่เป็นหินเนาะแล้วก็เดินมามันก็จะแบบทางลาบหน่อยแล้วก็มีลงนิดๆเดี๋ยวถ้าเจอยากอีกเดี๋ยวเก็บภาพมาให้ดูนะคะ จริงๆป้ายมันก็มีตลอดทางแหละแต่ว่าเราต้องสังเกตเองป้ายมันก็ไม่ได้ใหญ่มาก
เพิ่งเริ่มเดินยังมีแรง แวะถ่ายรูปกัน
เขาหัวหมวกไปทางนี้อันนี้เราเริ่มเดินเข้าป่าแล้วนะคะ
หัวหมากมาเขาหัวหมวกไป
บางครั้งการเดินทางก็ทำให้เราเรียนรู้ว่า <laughs> การอยู่บ้านก็ดีอยู่แล้ว เนี่ยเหรอชอบทางอย่างเงี้ยเหรอ เออนี่แหละวิ่งเทรลมาเลยสนุกกับวิ่งถนน มันเย็นวิ่งในป่ามันเย็นแบบเย็นแบบเย็นแบบเย็นใจอ่ะ ขวาปะ ขวาแหละมีผ้าผูก
เขาบอกป่านี้เดินง่าย มือใหม่เดินได้ แต่เราว่าต้องฟิตประมาณนึงนะ ทางก็ค่อนข้างชันเลย ทางไปเขาหัวหมวกนะ รองเท้าคือเรื่องใหญ่เหมือนกัน เลือกดีๆ ไม่งั้นน่ะข้อเท้าพังแน่ๆ
นี่เป็นป่าไผ่
เริ่มแล้วค่ะ เริ่มชันขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ มีเชือก แต่ถ้าเกิดเรามีไม้มา ไม้โพมา เราก็ใช้ไม้ของเราก็ได้เหมือนกันนะคะ
<laughs> เก็บหลักฐาน <laughs>
แล้วเดินมา1 ชั่วโมงค่ะ
จะหอบจะเปลี้ยแค่ไหน
เร็ว
แต่พอถึงจุดชมวิวเขาหัวหมวก ทุกอย่างเงียบไปเลย เหลือแค่เสียงลม แสง แล้วก็เสียงหัวใจของเราเอง
คนไม่โซเชียลค่ะ เอ้าทำอะไรอยู่วะ โซเชียลอยู่ อันไหน
นั่งชิลๆกันอีกแป๊บหนึ่งก็ตกลงกันว่าจะขึ้นไปเนินพาโนกัน
อันนี้เราเดินมาจากเขาหัวหมวก เขาบอกว่า1 กิโล แดดยามเช้า ผีเสื้อ ตอนนี้กำลังเดินไป เนินพาโนแล้วค่ะ เหงื่อ แดดเริ่มมา แต่คือ อากาศดีมากค่ะ นี่เดินเคาะมาตลอดทางนะ กลัวกลัว เสียว เฮ้ยดูฟ้า เนินพาโน ยังไม่ถึงเหรอ ไหนบอก1 กิโล ยังไม่ถึง500เหรอ ชิวๆอาจจะได้ครบทุกเขานะวันนี้ ตั้งเป้าไว้ว่าเขาหัวหมวกกับ น้ำตกสลัดไดแต่ตอนนี้เราเพิ่ม เนินพาโนเข้ามา แล้วดูก่อนว่าพอไปถึงน้ำตกสลัดไดแล้ว ถ้ายังมีแรง เดี๋ยวเราจะไป เขานางดำ เขานางดำเนาะแล้วพรุ่งนี้เราจะถ้าไหว Trail and Bean ไม่รู้ไหวป่ะ เดี๋ยวลองดู ทางแบบนี้ได้ แต่ที่เป็นหินแล้วเนินๆอ่ะ ใช้ได้อยู่ โชคดีที่แบบฝนมันไม่ได้ตกแล้ว มันไม่ลื่น ตรงนี้ดินมันแห้งเนาะเพราะมันอยู่แบบ ยอดเขา เลิศ ก็จะดี
หรือตรงนี้แหละวะที่เขาเรียกพาย
บนเขามีวิวสวยๆนะจ๊ะ
หรือตรงนี้ที่เขา
ชันไหมครับ ไปลุย
เนินพาโนจริงๆถือว่าไม่ได้โหดขนาดนั้น แต่ว่าก็มีหอบกันอยู่
ชันแต่ว่ามันเป็นแบบมีขั้นๆให้เราเหยียบได้ค่ะ ไม่ถึงเนินพาโนเลย1 กิโล 1 กิโลแบบใด เนินเมื่อกี้ขาเปลี้ยอยู่ เหมือนจะ ถึงแล้วนะคะ เนินพาโนขอแวะ นั่ง พัก แวบหนึ่ง เป็น up hill up hill
คนละตัว
โอ้โห so cute ค่ะ หมูหมากาไก่
เขาก็ให้รู้ว่าไม่ไหวแล้วก็นั่งลง
อุ้ยมันสวยเด้อ ดูดิ
อ้าวถ่าย
ในนี้เราเดินลงนะจ๊ะ แต่นี้เดินลงชิวๆค่ะ แดดเปรี้ยงเลย เริ่มหิว เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินก่อนที่จะ ไปน้ำตกสลัดไดนะคะ สบายๆ ไม่มีใครบ่นเลยเงียบมาก เงียบเพราะอะไรไม่รู้นะ เดินไปน้ำตกสลัดไดลงมาจากเขาหัวหมวก
พ่อบอกให้ดูว่าน้ำเปลี่ยนสีไหมอ๋อไม่เปลี่ยน
อ๋อ น้ำป่าฮะ
พ่อบอกให้ดูสังเกตนะ เปลี่ยนสีก็วิ่งเลยละ
สู้อยู่
ลงมาแวะเติมพลัง กินข้าวกันก่อนจะขึ้นน้ำตกสลัดได
ชืบ
บริการรับส่ง
ก็ถ้าตอนลงเจ็บเท้าอ่ะแม่ลง
เมื่อกี้ถ่ายรูปไปยัง
เหลือหนึ่ง ทางเรียบ ไปถึงพื้นอะเรียบแต่ไม่ราบ
เรากินเบียร์ที่ร้านไม่ได้เลย
โอ้ย
คิดถึงเสียงเปิดป่องไว้
ขอให้เย็นเถอะ
ปรากฏเปิดมาไม่ทราบเจอร้านที่หนึ่งแล้ว
เซเว่นที่หนึ่ง
ทางดีมีเซเว่นของแท้
เข้าสู่ถนน ก้อนหิน ต้องการที่ร่ม อ๋อมีลานกลางเต็นท์ด้วยเหรอ
ไม่อยู่ในสารระบบข้อมูลที่
<laughs> เรามีตรงไหน แดงโซดา นั่งพักรอเพื่อน
ดูสภาพการนั่ง
เหงื่อ มันไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นแต่ว่ามันร้อนเนาะ
เออมันร้อน
มันร้อนเพราะว่าเราสายอะเมื่อกี้เราไปแวะกินข้าวอยู่เป็นชั่วโมงเลย ใกล้ถึงแล้วเขาบอกถ้าข้ามน้ำตกนี้ไปคือใกล้ถึง
จริงๆอ่ะเรื่องมาค่ะคิดอยู่ว่าปีหน้า จะ มีเพิ่มไหมแต่ต้องลดขนาดเหย้าลง ให้มันเป็น14เอา พอเป็น14อ่ะมันจะคิดเมนูง่ายขึ้น พอ16อ่ะมันคิดเมนูยาก
เพิ่งรู้ว่าตัวเองปอดแข็งแรงก็ตอนที่มาเดินป่าแล้วสามารถคุยกับเพื่อนไปด้วยตลอดทาง <laughs> อะไรกันครับเนี่ย อุ๊ย เห็นแล้วเห็นแล้วน้ำตกแวบๆในที่สุด เอาจริงๆเดินไม่ยากเลยน้ำตกสลัดไดแป๊บเดียวเดินไปคุยไปแป๊บเดียวถึงค่ะ เพราะมันไปกลับแค่5 กิโลเอง ทางก็ไม่ได้ชันมากเรียบๆมีขึ้นมีลงบ้างนิดหน่อยไม่ได้ชันแบบ ขาเปลี้ย
ถึงน้ำตกแล้วทุกคนกำลัง รอเพื่อนมาเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันก็มีน้ำอยู่ อาจจะไม่ได้เยอะมากเหมือนแบบต้นเดือนแต่ว่าก็ได้อยู่นะคะ เอาลงน้ำมาแล้วเมื่อกี้ก็เดี๋ยวจะเอาขึ้นไปถ่ายรูปตรงโน้น เดี๋ยวเราให้แคปเอานะ เอามาอยู่ตรงนี้มันน่าจะเก็บหมดเราคิดว่ามันน่าจะเก็บ เอ๊ะ เออ
อยากโดนน้ำอ่ะเดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวลงไปก่อนอ่ะ
อยากแบบ ไม่อยากออกจากตรงนี้อ่ะที่ดูดิ อุ๊ย ได้ยินเสียงหรือเปล่า test test มีที่นั่งด้วย โอ้โห ไม่สะใจอ่ะ เออ สวย ป่าแรกเป็นไงคะป่าแรก
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของเอเลยที่แบบเดินขึ้นเขาอย่างเป็นทางการเนาะสนุกมากน้ำตกสลัดไดค่ะ
มือใหม่มาง่ายไหม
มือใหม่มาง่ายแนะนำเลยก็แบบมีทางเดินที่ค่อนข้าง ไม่ได้ชันมากแล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ
เฮ้ย
ขึ้นลง100
อย่างนี้ไปอีกไหมคะถ้าชวน
ไปค่ะ อุ้ยนี่อ่านเป็นหลักฐานเหรอ
คิดดูกัน
ร้าย
ได้เวลาเดินลง ถ้าเราเดินไม่ไหว ขึ้นร้อย ลงร้อย
ใช่
ระหว่างเดินลงก็ได้ checkpoint กับเพื่อนว่าวันนี้
อ้าวมันสนุกไง ได้เหงื่อแล้วก็ได้
เราเดินเราได้อะไรกันบ้าง เป็นยังไงเหนื่อยไหมสนุกไหม
แม่เราดีใจ ในที่สุดก็ขยับตัว
ไม่ต้องกลัวหลงเพราะว่ามีริบบิ้นแดงเนี่ยผูกอยู่ตามต้นไม้ตลอดข้างทางเลย ขอรีวิวเส้นทางการเดินสำหรับมือใหม่นะคะสำหรับถ้าน้ำตกเนี่ยเดินง่ายสบายๆเลยไม่ได้แบบลำบากมาก ส่วนเขาหัวหมวกเนี่ยต้องฟิตร่างกายนิดนึงเพราะว่าทางมันจะค่อนข้างชัน ถ้ามือใหม่เนี่ยก็เตรียมฟิตร่างกายแล้วก็รองเท้าดีๆคู่หนึ่งก็คือจบละ
ถามว่ามาอีกไหมก็ยืนนิ่งๆไป
ถามเพื่อนมือใหม่ว่าจะมาอีกไหมก็ตอนนี้ยังเงียบๆอยู่ ลงมาแล้วมันจะมีห้องอาบน้ำอะไรให้อาบน้ำเปลี่ยนชุดได้นะคะ เราจะพักที่นี่กัน1คืน แล้วพรุ่งนี้เราจะไปคาเฟ่กัน แล้วก็กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันเนี่ยค่ะ เวลามานานๆออกมาทีก็จะอยากอยู่กับเพื่อนนานๆอย่างนี้ ที่พักคืนนี้ห้องโอเคเลยที่สำคัญอาหารเช้า คือไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่กินได้ทุกอย่างแบบทุกอย่างจริงๆ รู้สึกแบบคุ้มราคาเวอร์ ลุงกินน้ำจ้ะ ภายในห้องนี่ ถือว่าสะอาดกว้างขวางนะคะ ห้องน้ำก็ดีเลย เสร็จแล้วเราไปเติมพลังข้าวเหนียวกันที่ร้านส้มตำนะคะ ร้านนี้ราคาแบบถูกมาก แล้วก็ให้เยอะ แล้วก็อร่อยทุกจานค่ะ
วันนี้คุณด่าเพื่อนแล้วหรือยัง
นับหนึ่ง
ฉันด่าเลือกคนค่ะ
เพราะว่า
สแกนยังไงอ่ะ
ไอ้ก็งงตอนแรกนะ
เพื่อนบอสซี่แบบเนี้ยไปเก็บไว้ทำไมคะ
เลิกคบเลิกคบ
แน่ใจเหรอ
บ่นหูเยินหูยับ
แน่ใจเหรอ แน่ใจเหรอ
พูดเนี่ยมา2 วันไม่หยุดพูดเลย
เลิกไม่ได้มีอยู่แค่นี้จะเลิกไงอะ ทนทนกันไปก่อนนะ เดี๋ยวอีกไม่กี่ปีแล้ว
ยังไงวะ ไม่กี่ปีแล้ววะ
กินเสร็จก่อนกลับออกมาเล่นละครคุณธรรมกันสักนิด
เอ๊ะ พี่รู้ว่าแบบ ลูกหายไปไหนกัน
หมุน หมุน ปั่นจิ้งหรีด
อีก2คนอ่อมไปละ 2คนนี้ยังถ่ายรูปวุ่นวายกันไม่เลิก ใครว่าละครคุณธรรมจะเล่นได้แค่เรื่องเดียว
ไปอากาศร้อนๆ ไปน้ำตกกันดีกว่าค่ะดาว
แต่ก็ต้องสาบานจริงๆว่าพวกเรา 40 บวกกันแล้ว
ช้อนผิดกันมันคู่มันปวด แวะกินข้าวเที่ยง จะบ่าย 3แล้ว เลาะชื่อร้านนี่ค่ะ เรือนไทยผู้ใหญ่เด่น แวะร้านกาแฟแวะเราทานอาหารกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแวะคาเฟ่ของที่นี่ที่นี่ใหญ่โตมากค่ะ มีคาเฟ่ด้วย ทุกอย่างก็คือจะตกแต่งเป็นแบบเรือนไทย มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก
อันนี้เรายกไปหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ย ใส่ชุดมาขนาดนี้
ทริปนี้ถือว่าเป็นการแอบหนีลูกมาพักกายพักใจ ได้เติมป่า ได้หัวเราะกับเพื่อน เหมือนได้ชาร์จแบตให้ตัวเองอีกครั้ง เติมป่าเติมพลังแล้ว แม่คนนี้ก็พร้อมกลับไปเลี้ยงลูกต่อแล้วค่ะ